มุดนะครับ เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ อ่าทำผิดกฎหมายชนิดหนึ่ง ที่ทางศาลเขาสั่งให้คุมประพฤตินะครับเนาะ คือมันก็ผมก็คดีไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับ
เอาเป็นคดีอะไรครับน้องวุฒิ
เป็นคดีคือ
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับครับ
อ๋อ
เมาแล้วขับ
โอเค ผู้ร่วมกิจกรรมอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
เอ่อวันนี้จะสัมภาษณ์น้องวุฒินิดนึงนะครับอ่าในฐานะที่น้องวุฒิเป็นตัวแทนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าทั้งหมดสี่สีนะครับเนาะก็
ครับผมครับ
อยากจะรู้ถึงความรู้สึกของน้องวุฒินะครับในก่อนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับน้องวุฒิรู้สึกยังไงครับก่อนที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรม
ครับ ก็รู้สึกแปลกๆครับ เพราะไม่เคย เพราะไม่เคยแล้วก็หวั่นๆนิดนึง เพราะว่าเราไม่เคยแล้วอีกอย่างมันมาปุ๊บเนี่ย พอมาคุมประพฤติอ่าที่วัดอะไรนะครับ วัด
นนท์ประชาสรรค์
วัดอะไรนะครับวัด
วัดโนนประชาสรรค์
วัดโนนประชาสรรค์นะครับ
อืม
ที่สามแยกวังชมพู
ครับ
แล้วเขาส่งทหารมาด้วยเราก็ เอ๊ะ เราเราเราก็งงงตกใจว่า
อืม
เอ๊ะเราก็คดีไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้อะไรนะ
อืม
แต่ว่าก็คือก็ยอมรับครับ
อืม
เขาต้องทำตามกฎเขา
อืม
แต่ก็ดีครับ คือฝึกวินัยไปในตัว
อืม
ผมชอบตรงที่มันได้ออกกำลังกายนี่แหละครับ
อ๋อทุกเช้าแล้วตื่นกี่โมงครับผมน้องวุฒิ
แล้ว ใช่ ก็ตีห้าครับตีห้าครึ่ง
ตีห้าตีห้าตื่นมาทำอะไร
ตื่นมาคือทางทหารเขาเรียกมา
ออกกำลังกายเหรอ
เข้าแถวแล้วก็ออกกำลังกายวิ่ง
อ๋อ
เข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ
อืม
ก็พอได้เวลาโมงกว่าทางทหารเขาก็จะสั่งให้แต่ละกลุ่มทำกิจกรรมภายในวัด
อืม
ก็มีล้างห้องน้ำ มีเก็บกวาดทำความสะอาด ทำกับข้าว ก็พอทำเสร็จภารกิจเสร็จปุ๊บ ก็กินข้าวกัน ก็คือกินข้าวก็ต้องเป็นระเบียบ
อืม
เพราะอยู่บ้านผมกินข้าวไม่ค่อยเป็นระเบียบครับ
อืม
คือกินข้าวก็คือเมียอยู่บ้านออกไปกินคนเดียว
อืม
ก็มันมันความมันไม่เคยชินกับที่การอยู่ร่วมกันเยอะๆ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือเรามาอยู่กับคนที่เข้าร่วมกิจกรรม คือไม่รู้ว่าเขามาจากไหนมั่ง
อืมไม่คุ้นเคยกัน
โดนอะไรมามั่ง อันนี้
อืม
อันนี้ผมไม่รู้ แต่เมื่อได้มาสัมผัสอยู่ด้วยกันแล้ว คือมันรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นกันเอง มันมีความผูกพันกันขึ้น เพราะว่าหนึ่ง เราไม่ได้ มันไม่เคยมีอยู่ด้วยกันอย่างนี้เยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วได้มาอยู่ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน แล้วก็มาทำงานกิจกรรมด้วยกัน อย่างเช่นทำโลงศพเนี่ยครับ
ครับ
ผมคิดว่าสามวันนี้ผมว่าไม่น่าจะเสร็จแต่คือด้วยความที่ร่วมมือร่วมใจกัน
อืม ครับ
คือเราทำงานแล้วเราสนุก ต่างคนต่างสนุกไม่คิดไม่ซีเรียสอะไร ก็ถือว่าเรามาทำบุญ
ครับ
และอีกอย่างก็ ก็เหมือนกับศาลเขาให้เรามาบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือ เอ่อยังไงอ่ะ เขาเรียกอะไรนะบำบัด ตัวเองไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
อ่าแก้ไขฟื้นฟูนะฮะอืม
ใช่แก้ไขฟื้นฟูไปในตัว
ได้ทำความดีให้กับสังคมกลับคืนบ้างโอเค
ก็ ใช่ได้ทำความดีให้กับสังคม อ่า ยังไงต่อดีครับ คือ
ความคาดหวังอ่ะ
ได้ได้ได้มาทำตรงนี้แล้วคือว่าเออมันมันมีความสุข
อืม
วันที่ผมเข้ามาวันแรกนะครับ ดูเหมือนจะแบบเหมือนมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือเรา ไม่น่าจะอย่างนี้ แต่พอได้ทำไปปุ๊บเนี่ย พอถึงวันนี้ครับทำลงศพเสร็จไปปุ๊บเนี่ย
เห็นผลงาน
เห็นผลงานเนี่ยคือมันเป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชนทั่วทุกทุกคน
ผู้ยากไร้ด้วยใช่ไหมครับอืม
ผู้ยากไร้ด้วย มันมีประโยชน์ตรงนี้เราก็เลย เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร
อืม
ไม่ มันกลับได้ความสุขด้วยซ้ำ
จากที่น้องวุฒิเห็นผลงานที่ทำ ครับ เอ่อ กับตอนแรกอ่ะ ความคาดหวังอ่ะ เราจะมีความสามารถทำได้ขนาดนี้เหรอ ใช่ไหมรูปแบบนี้ป่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกคนมันก็คงไม่เสร็จ
ครับ
แล้วก็คืออย่างพี่ อ่าอยู่หน่วยคุมประพฤติใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่ก็ให้คำแนะนำด
อืม
ี แม่บ้านกลุ่มแม่มงแม่บ้าน
ครับ
ก็สนับสนุนเรื่องกับข้าวเรื่องอะไรดี แล้วก็มีคนซื้อ อ่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นคนของรัฐ
เครื่องดื่ม
ประจำตำบลนี้
อ๋อ ครับ
เขาเอาของมาช่วยเรา แล้วก็คุยกันแบบกันเอง ง่ายๆ สบายๆพวกผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็ ก็เลยทำงานกันแบบเต็มที่ ก็รู้สึก รู้สึกดีครับ
จากวันแรก
ไม่ไม่จากวันแรกกับวันนี้นี่
จนถึงวันสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับวัน
เอ่อน้องวุฒิมีความภูมิใจมากน้อยขนาดไหน ตัวเป็นตัวแทนของเพื่อน
ผม ผมภูมิใจมากคือว่าได้ทำประโยชน์
เพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยอ๋อ
เพื่อส่วนรวมจริง
ครับ
ๆ ไม่ใช่ส่วนตัวนะครับ นี่เป็นส่วนรวมครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นความภูมิใจ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นรอยยิ้มของ น้องวุฒินะครับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมคนหนึ่ง ซึ่ง จะเห็นได้จากรอยยิ้มที่น้องเขาจากวันแรกจะมีความรู้สึกกังวลนิดนึงนะครับ แต่ภายหลังที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วน้องวุฒิมีความลดความกดดันลงไปมาก จะเห็นได้จากรอยยิ้มที่ คนที่ทำบุญ ทำกุศลให้คนอื่นนะฮะโลงศพนี่ก็จะมอบให้ผู้ยากไร้ถึงแม้จะไม่ใช่คนที่อยู่ในชุมชนของน้องวุฒิเพราะว่าน้องวุฒิเป็นคนที่บ้านโคกใช่ไหมครับ
คนในเมืองนั่นแหละครับ
ที่ไหนนะอ๋อคนในเมืองนะก็จะไม่ใช่ชุมชนของที่น้องวุฒิอยู่นะแต่ก็ได้ทำประโยชน์ในส่วนรวมถึงแม้จะไม่ใช่ ภูมิลำเนาที่ตัวเองพักอาศัยอยู่นะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นความรู้สึกของหนึ่ง ท่านนะครับที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะน้องวุฒินะครับขอบคุณมากนะครับที่
ครับครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอะไรเสริมอีกนิดนึงครับ
อ่าโอเค
เอ่อคือมาเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยผมได้ธรรมะไปติดตัวกลับไปด้วย
อ๋อ
มีพระองค์เออสององค์นะครับองค์องค์ตัวเล็กๆครับประมาณสองร้อยโล
อ๋อ
กับอีกองค์นึงประมาณสักเจ็ดสิบกิโล
ครับ
มาเทศสอนให้พวกผมได้ ได้ฟังกันเออ พอได้คลายเครียดได้อะไร ก็ ดีอย่างครับได้ธรรมะกลับไปด้วย ขอบคุณครับ
โอเคครับอันนี้เป็นความรู้สึกของน้องคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับ
อ่า ก็ ความคาดหวังจากตอนแรกจะมีความรู้สึกกังวลนิดนึงกับวันที่น้องเขาจะกลับจะเห็นได้จากรอยยิ้มของน้อง ซึ่งอาจจะเป็นน้องวุฒิเป็นผู้ถ่ายทอดให้ถ้าถามน้องทั้งหมดนี่ก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรแต่นี่เป็นหนึ่งตัวแทนนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับขอบคุณน้องวุฒินะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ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 
ขอให้มีความสุขนะฮะ